ย นางเอกน้องพลอยพรทิพย์ ส่วนทางด้าน ราชบุตรสอนสิงห์หวาดเล็กทั้งสาม วิ่งตาม
พระบิดารัญญา
สาวเจ้ารัญญามา แต่กลับต้องมาพบกับม้า
เฮ้ย
สอนสิ่งวิ่ง มาเจอ
หมาป่า
สวย ที่งามมาสาว เป็นนางพญา มา ขาวเป็นมาสาว สวยสิ้น ดูท่าที มีสง่า ไม่รู้เป็นมา ถูกสาปเธอมาจากไหน ไม่ทราบเหมือนมา ในภาพช่างศิลป์ ดูเป็นม้า นาคี ขาวไม่มี นาคี
เธอช่าง บาปหนา เสียนะ พยักหน้า แบบมาทัก
ฉันเลิกยุ่งกับฮีมานานแล้วจ้ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เลิกเลี้ยงม้ามานานแล้ว ใครเนี่ยไปไปไป
เหมือนจะรู้ภาษาคนเลย
อยากขอ ไปพัก ในถิ่น พี่อยากจะบอกกับสอนสิง ว่าพี่ หญิง เป็นมา อยากบอกว่าชื่ออรัญญา แล้วพูดแบบมา ให้ได้ยิน
เห็นเท้ามา สัมผัส ลงบนปัดทพี
อะไรติดตีนเหรอ
เฝ้ายืนดู ให้รู้ดี อักษร ที่มีบนดิน เขียน ว่าอรยอ อักษรย่อ ยืนยัน นึกไม่ได้ ไหว ไม่ทัน ดูไม่เป็นอันเป็นชิ้น
เธอ เป็นหญิง
อรยอ
มี บา เธอนั้นถูกสาปเป็นหมา
เขียนอรยอ
อรัญญา องค์หญิงอรัญญา
เขียนโอรยอ
อรัญญา
อรยอ
อรัญญา ทำไมต้องกลายเป็นหมา มาอยู่ในป่า บางไทร
หายนี่ร้องสะพาเจ้าตื่นหมดเลยมั้งน่ะ
ตกใจไง
แหกปากหาใครเร็ว
ดอกลำโพงจะขาด
มึงอะเสียงกูรู้ว่าเสียงมึงดีร้องเบาๆหน่อย
จะขาดทั้งทีมาขาดเพราะเสียงไอ้เนี่ยเหรอ
ตกใจเจอองค์หญิง
มาหาย
หมาย
มาไปเอารางวัล
เขียนอรยอ อรัญญา ก็แปลภาษา รู้สิ้น
จริงแล้วฉันชื่อ อรัญญา มายืนน้ำตา ไหล ลิน
พระพี่นางอรัญญา พระพี่นาง
เสียงมึงเนี่ยพาเขาแป่งหมด เสียงเขย่าคอลิเกด้วยกัน
พระพี่นางอรัญญา เขาแบบนี้ใช่ไหมพี่ยะค่ะ
นี่ดูดิดู
อะไร
มานั่ง
เขากำลังเศร้ากันอยู่เดี๋ยวมึงอะไรเนี่ย
ที่พระพี่นาง
มันนั่ง
กลัวว่าเสด็จพี่จะไปมีรักใหม่ เพราะว่าจะทำให้พระพี่นางอรัญญาต้องคำสาปกับกายร่างเป็นม้าขาวแบบนี้ ถ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ได้รู้ เสด็จพี่สุภสิทธิ์ต้องเสียใจไปไม่น้อยกว่ากระหม่อมฉันอย่างแน่นอน กระหม่อมฉันจะทำอย่างไรดี มันพอจะมีหนทาง ที่จะลบล้างคำสาปนี้ได้หรือเปล่าวะยะค่ะ
นี่ดูดิ
อะไร
ม้าหมุน
ไม่ต้องมายุ่งกับ
ถ้าหากว่ามีวิธีลบล้างคำสาป
จะเป็นสินช้า
กระหม่อมฉันสอนสิงห์ จะขอเป็นคนช่วยพระพี่นางอรัญญาเองพะยะค่ะ
สุดจะเดา หน้าให้ไป ที่เขา คิดจะกูด
มึงไปทำไมล่ะ
ไปไหว้พระ
เขาไปเขา300 ยอด
เร็ว
หาอะไรล่ะพระองค์
มาไม่ได้เขียน
ลืมมาดิเดี๋ยวผมเขียนให้
เขียน
ผมเขียนได้
พอแล้ว ให้ไปหาพานทองที่เขา300 ยอด
รู้ได้ไงผมไม่ได้เขียนรู้ไม่ได้เขียนอย่างนั้น
แล้วให้ นี่ไงอ่านอยู่ฟังอ่านให้จบก่อนสิ
อ๋อ
ให้นำพานไปลองเลือดจาก เมียน้อย และให้มาลดร่างอีแก้วนะ กลายเป็นม้า
โอ้จะกลายเป็นม้า อีแก้วนี่กลายเป็นม้าแล้วเหรอแก
สาธุต่อหน้าหลวงพ่อแท้งขอให้แม่งเป็นตลอดชีวิต
คนบ้าเลยแช่งเมียตัวเอง
ไม่ใช่ นี่ให้ไปหาพานทองมาลองเลือดจากทรวงอกเมียน้อย
นั่นน่ะ
และให้ไปลดร่างของพระบิดารัญญาจะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม
พี่คะแล้วจะเอาไงดีฟาบาท
เขา300 ยอดพานทอง
พานทอง
พานทองอยู่ที่ไหนเนี่ย
พานทองอยู่ไหนวะ
ชลบุรี
เอาจริงๆดิ พานทองจริงๆ
พันทอง
แล้วใส่ถุงเท้าอะไรนะหัวหน้า
ใส่
ตัวอะไรเนี่ย
นี่บิ๊กเลิกใส่มาคนนึงแล้วนะมึงยังใส่กันเนี่ย
อ๋อเป็นนักเตะแข้งทอง
โอ้โหไปเลเซอร์ที่ไหนเล่นเนียนขนาดนี้
อาตกลงจะให้หาพันทองไหมเนี่ย
เอาดีๆพานทอง
หาแล้วนึกก่อนพานทอง
มันมีอีก
เสด็จพี่
แสนโสมก็พี่จะจับเจ้าม้าตัวนี้กลับเข้าเมืองหลวงด้วยไง
มันเป็นม้าผีปีศาจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่คะมันอันตรายนะพี่คะเสด็จพี่
เอ๊ะ คิดมากหรือเปล่า เห็นไหม เอ๊ะกัดเลยกัดเลยกัดเลย พี่ชอบ เจ้าเหมือนมากเลยจะให้กัดมาเหมือนปอมมาปอมกัดมา
แต่พี่อ่ะ
นี่แสนโสมพี่ล้อเล่นนี่เอางี้นะ เจ้าบ่นเมื่อยไม่ใช่เหรอใช่เจ้าบ่นเมื่อยใช่ไหมพี่จับม้าตัวนี้แล้วพาเจ้าขี่กลับเมืองไง
ถ้าเกิดจับไม่ได้ล่ะเพคะ
ก็จะปล่อยมันไปเอางี้เจ้ารอนี่ก่อนนะ รอพี่ที่นี่ก่อนอย่าลงมาหน้าอันตราย
ระวังนะเพคะ
เจ้ามา ข้าถูกชะตากับเจ้าเป็นยิ่งนัก ถ้าเจ้านั้น เป็นมาคู่มือกับข้าโสภสิทธิ์ได้โปรดอย่าดื้อรั้นไปกับข้าด้วยเถิด
จากนี้ชมบทบาทจากพระเอกจากมั่นสามทอง
มามีส่งซิกบอกเดี๋ยวไปเอาตังค์แป๊บ
พระเอกน้องบิ๊กขอบคุณรางวัลนะครับมอบให้กับ
แล้วตาดีซะด้วย
น้องพลอยนะครับ
เจ้ารอพี่ก่อนนะแสนโสม
ระวังนะเพคะเสด็จพี่
พี่ว่าเจ้าเดินเมื่อยแล้วล่ะนะเดี๋ยวพี่จะ หาวิธีจับมาแล้วก็พาเจ้าขี่กลับเมืองกัน เจ้า มาใกล้ๆข้ามาเร็วแต่ข้าจะหาหญ้าให้เจ้า
ระวังระวังนะเพคะ
เจ้ามา
จากนี้ชมบทบาทจากพระเอกน้องบิ๊กนางเอกน้องพลอย
เข้ามาใกล้ๆเข้ามา
และก็น้องปาล์ม
เจ้ามาเฮ้ย เฮ้ย แสงโสม พี่จับได้แล้ว เจ้ามา
เฮ้ย
ไปอยู่กับข้าสิวัสิทธิ์นะ ข้าจะเป็นคนดูแลเจ้าเอง
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะไม่ว่าจะเป็นการร้อง หรือว่าการ รำการเต้น
โชคดีเจอตังม้าแล้ว ม้าเอาไหมตังเนี่ย เอานี่มานี่
สำหรับพี่น้องชาวตำบลชามอำเภอชามจังหวัดเพชรบุรี
เดี๋ยวใส่ไปให้ มานี่มานี่มารับแสงโสมก่อน
คืนวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวนับ 1 ถึง
พบกับทีมงานศรรามน้ำเพชรที่
3 ขึ้นเลยนะ มานะมา
วัดโพธิ์สุวรรณ
1 2 3เฮ้ย
เฮ้ย
อึ๊บ จับ แสงโสมม้าไม่ใช่รถเมล์โหนเป็นชะนีเลยนี่เจ้าเหมือนหลายอย่างนะเนี่ย ปอมก็เหมือนชะนีก็เหมือนเนี่ยเอามาเจ้า ไปแล้วไปกลับฮิ
สำหรับ
ระวังนะ
คืนวันพรุ่งนี้เวทีตรงนี้
ฮิ
เป็นหน้าที่ของพระเอกกุ้งสุธิราชนะครับ และปิดท้ายของงานก็ทีมงานอดิเทพวารุณ
หางมันยาวนะ ระวังระวัง
เฮ้ย เมื่อม้ามันหนักครับท่านผู้ชมที่เคารพ เวียงร่าง
แสงโสมจับไว้จับไว้
ของนางแสงโสมตัวปลอม
แสงโสมจับไว้นะจับไว้
ตกจาก
มานั่งใกล้ๆไม่ต้องกลัว
จะพาม้าขาวตัวนี้มาเข้าเฝ้าเสด็จพี่นะพะยะค่ะแต่พอกระหม่อมฉันไปถึงคอกม้ากระหม่อมฉัน เห็นพระมเหสีแสงโสมกำลังจะฆ่าม้าขาวตัวนี้อยู่พอดีเลยพะยะค่ะเสด็จพี่
แสงโสมจะฆ่าม้าตัวนี้
ใช่พะยะค่ะ
เพราะอะไรนะสอสิงห์
เพราะอะไรกระหม่อมฉันไม่รู้หรอกพะยะค่ะแต่ที่รู้ๆถ้าม้าขาวตัวนี้เป็นอะไรไปเสด็จพี่น่ะจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ก็เพราะว่า ม้าขาวตัวนี้คือพระพี่นางอรัญญาเลยพะยะค่ะ
อรัญญาคือม้า
เสด็จพี่มาแต่งงานพระพี่นางอรัญญา เลยต้องคำสาปกับกลายร่างเป็นม้าขาวพะยะค่ะ
อรัญญาถูกสาปเป็นม้า
เขาคืออรัญญาในร่างของม้าขาว
อรัญญา เป็นความจริงเหรอเนี่ย
ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อเดี๋ยวฝ่าบาทคอยดู ชื่ออรัญญาใช่ไหมจ๊ะ เขาคือผัวเธอใช่ไหม เขาเคยกอดเธอไหม เคยจูบเธอไหม เขาจูบตรงไหน จูบตรงนี้
อรัญญา
หมายถึงแก้ม
เมื่อคืนไปนอนโรงพยาบาลมาคืนนึง หักโหมใช่ไหม มันแพ้ยาเหรอ หรือมันแพ้อากาศ มันแพ้อะไรอ่ะ เจ้าแพ้เหรอ
ขอยาจากหมอแล้วไม่มีจริง
ยาอะไร
ๆยารักษา
แก้แพ้อากาศ
แกแพ้ขาด ไม่ต้องห่วงนะฝ่าบาทเดี๋ยวเขาต้องหายแน่นอน
แล้วนางจะกลับกันได้เป็นคนได้ยังไงใครจะมาช่วย
เดี๋ยว มีคนดีมาช่วย